สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ เดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอบ้านไผ่นะ ค่ะนู่นใกล้ๆนู่นแหละเกือบถึงโคราชเลยบ้านไผ่เมืองพลนู่นแหละค่ะ ตอนนี้เดินทางกลับจังหวัดสกลนครแล้วนะ เวลาบ่าย 4:35นะคะ ตอนนี้ โอ้คุณแม่กำลังจะขึ้นเขานะคะขึ้นเขาภูพานนะคะ มืดฟ้ามัวฝนนะคะฝนแบบดูท่าน่าจะฝนตกหนักกลางทางแน่นอนนะโทรหาน้องเผือกบอกสกลนครฝนตกหนักมาก ตกทุกวันตกหนักมากค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ให้ชมวิวนะคะบรรยากาศของท้องฟ้านะคะ
<coughs> สอง
คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนเป็นแบบนี้ค่ะ คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนมากเลยนะ อันนี้เมลเทนหรือเปล่า
ยัง
ตรงนี้ผ่านเมาเทนแล้วเหรอ
เนาะ
ยังไม่ถึง
อืมแปลก
ดูท้องฟ้านะคะท้องฟ้านะ ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมาก
อ่า
ลมแรงมากค่ะ กลับถึงสกลน่าจะประมาณ1 ทุ่มนะคะสำหรับท่านใดที่โอนเงินมาแล้วพรุ่งนี้คุณแม่แพ็คส่งให้นะคะฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะดูท้องฟ้านะคะ รอบๆข้างรถคุณแม่ท้องฟ้ามืดครึ้ม
เออเครื่องบินมาแล้วถึงฟ้า
มืดครึ้มนะคะ
เริ่ม
ยังไงเมลเทนใช่ไหม
เขา
ยังไม่ถึง
ยังเออแปลกเนาะนี่อะไรเนี่ยเพราะมันจะซากรถโอ้โหใจปั่นใจ
ตอนนี้คุณแม่ถึงตีนเขาภูพานแล้วนะคะ ภูพานนี้ 20 กิโลนะคะกว่าจะซอดออกจากภูพานนะ
โค้ง20 กิโล
โค้งเฉพาะโค้งภูพานนี่20 กิโล
เต็มเต็มเต็มเลยนะ
20 กิโลเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้ตีนเขาพอดีหมดเลย
อืมใช่เออว่าบ้านอะไรซื้อบ้านแปลกๆนี่คือบ้านรถก็จะขึ้นเลย มองเรียบๆก็มองแบบนี้ครับ
นะเรามาดูโค้งภูพานกัน
ทะเล
นี้โค้งภูพานเริ่มขึ้นภูเขาแล้ว
เก่งกระอ้าวเก่งกระอ้าว
บ้านแก่งกระอามนะคะ อยู่บนตีนเขาเลยก็จะมีซุ้มขายเห็ดขายอะไรนะคะตอนกลางวันก็มีชาวบ้านเอาเห็ดมาขายนะ อันนี้เริ่มโค้งภูแล้วนะ โค้งภูแล้ว
ว้าว ว้าว ว้าว
ดูเด็กน้อย เด็กน้อยบ้านตีนเขานะ ขี่มอเตอร์ไซค์เก่งยังเลยตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะคะก็นั่งรถ เที่ยวเขากัน
โอ้จักรยาน ดีเลย
หมู่บ้านตีนเขาก็จะมีซุ้มขายเห็ดนะ เนี่ยก็จะนำเห็ดมาขายตามซุ้มข้างทางแบบนี้ คุณแม่ก็จะชอบจอดตอนนี้ค่ำแล้วนะ จะ5 โมงแล้วไม่มีใครขายเห็ดเลยนะ ฝนก็จะตกด้วยนะคะฝนก็จะตกด้วยนะ
อุทยานแห่งชาติ
ฝนก็จะตกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็กราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะ เดี๋ยวแม่สวยขออนุญาตนะ เดินทางเจอกันที่จังหวัดสกลนครเป้าหมายนะคะ สวัสดีค่ะ
เชียร์เลย 66เลี้ยว